หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดร.อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัท ฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
พระเยซูคริสต์ทรงรักษาอาการป่วยของคนหลายคนด้วยพลังแห่งความรักความเมตตา พระองค์กล่าวว่า ขอให้เจ้าทั้งหลายจงรักกัน ศาสดาและเหล่านักบุญทั้งหลาย ต่างก็มีสิ่งที่คล้ายคลึงกันในคำสอนของแต่ละท่าน นั่นคือเรื่องความรักความเมตตา มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ชื่ออาจารย์โยคานัน ขณะที่ท่านกำลังเดินอยู่บนถนนสายหนึ่งในนครนิวยอร์ก ได้มีโจรผู้ร้าย3คน ชักปืนเข้ามาจี้ที่อาจารย์โยคานันเพื่อชิงทรัพย์ อาจารย์โยคานันจิตใจสงบ ยิ้ม ไม่วิตกกังวลอะไร และได้ยื่นกระเป๋าเงินของท่านให้กับโจรผู้ร้ายเหล่านั้น และพร้อมกันนั้น ท่านก็ได้แผ่เมตตาให้กับโจรผู้ร้ายทั้ง3คนด้วย ท่านพูดในใจว่า ขอให้ท่านทั้งสามจงเต็มไปด้วยความสงบสุข เหตุการณ์ที่แปลกประหลาดก็ได้เกิดขึ้น โจรผู้ร้ายทั้ง3คนกลับคืนกระเป๋าเงินและลดปืนลงพร้อมกับพูดว่า พวกเราขอโทษด้วย เราไม่สามารถเอาเงินของท่านได้แล้วละ จากนั้นโจรทั้ง3คนก็หันหลังแล้ววิ่งหนีไป นี่คือพลังแห่งความรักความเมตตา ความรักความเมตตาเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเราสามารถส่งออกไปให้ผู้อื่น และผู้อื่นก็สามารถรับได้ ความรักความเมตตาเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ เพราะสามารถให้ความสงบสุขแก่ผู้อื่นได้ ความรักความเมตตาเป็นสิ่งที่จะทำลายความโกรธ ความเกลียด และเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นเพื่อนของเราได้ เมื่อเรานำความรักความเมตตามาอยู่ในจิตใจของเรา ความเห็นแก่ตัว ความอิจฉาริษยา ความโกรธ ความโมโห ก็จะหายไปจากคนคนนั้น โลกของเรากำลังเข้าขั้นวิกฤต มนุษย์มีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวซึ่งกันและกัน คอยระแวงซึ่งกันและกัน และพยายามแข่งกันสร้างอาวุธที่ยิ่งใหญ่กว่า เพื่อจะปกป้องกันตัวเอง มนุษย์เราพยายามที่จะปราบความชั่วร้ายด้วยการทำสงคราม ซึ่งความชั่วร้ายนั้นก็ไม่หายไป ไม่เพียงเท่านั้น มนุษย์กลับพบสิ่งที่ชั่วร้ายมากขึ้น หลังจากสงครามโลกทั้งสองครั้ง มนุษย์ก็ยิ่งมีความสับสนวุ่นวายมากขึ้น มนุษย์ยังไม่พบกับความสงบสุขที่เขาต้องการ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่ามนุษย์ได้ลืมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สามารถจะช่วยเขาได้ นั่นก็คือความรักความเมตตา ความชั่วร้ายจะปราบด้วยสงครามไม่ได้ สงครามจะทำให้ความชั่วร้ายทวีความรุนแรงมากขึ้น และกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ความรักความเมตตาเท่านั้นที่จะช่วยตัดความกลัว ความเกลียด และความชั่วร้ายในโลกนี้ได้ โดยอาศัยความรักความเมตตา มนุษย์ก็จะสามารถเปลี่ยนโลกของเราเป็นสวรรค์ เป็นโลกซึ่งมีแต่ความสงบสุข
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม